นี่นะคะ สั่งข่ากับตะไคร้สองอย่างนะคะ อันนี้จะเอาไว้มาต้มนะคะ อันนี้ นี่นะคะ สั่งข่าบอกว่าให้ขุดข่ามาขายพอเอามาให้บอกไม่เอาตังค์เยอะมากเลยนะคะนี่นะคะ นี่น้องบอลจะเอามาต้มนะคะ มาต้ม เอาไว้กิน พอดีได้มีใบมะกรูด มีลูกมะกรูดนะคะ มีขิง มีกระชายนะคะ ที่เตรียมไว้แล้ว ตอนนี้ก็ได้นะคะ ได้ข่าได้ตะไคร้นะคะ แล้วก็จะต้ม ไว้ให้พี่เบาถินกินแล้วก็น้องบอลก็กินกันเองด้วยค่ะ ผสมกับน้ำผึ้งนะคะ พี่แกเอามาให้นะคะ ขี่รถมาให้ไกลนะคะ จากบ้านกกอกนู่นนะคะ เนี่ย บอกว่าให้เอามาขายให้พอมาถึงบอกว่าไม่เอาให้ฟรีโอ้ขอบพระคุณมาก ๆ เลยค่ะ ลูกสาวกินนมอะไรอ่ะ ฝากนมไปให้ลูกสาว ไม่เอาค่าตอบแทน กินนมดีหม้อแล้วกินนมเปรี้ยวแล้วกินนมอะไร
ดีโมดีกว่า
ดีหม้อเหรอหาดีหม้อกองใหญ่เอา
ไม่ค่อยกินนมเปรี้ยวบ่กินแล้วเดี๋ยวนี้ เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนเป็น
นี่ เปลี่ยน พี่แกไม่เอาค่าข่าตะไคร้นะคะ น้องบอลก็ให้เป็นของเอาไปให้ลูกสาวแกนะคะ เปลี่ยนให้แกไปเอา นี่ค่ะว้าวขอบคุณมากๆเด้อค่ะนี่แหละค่ะ ความมีน้ำใจซึ่งกันและกันนะคะ อยู่หมู่บ้านเดียวกันหรือว่าบ้านใกล้เรือนเคียงกันนะคะ มีอะไรเราก็แบ่งปันกันนะคะ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ให้ช่องบอลบอล ออนทัวร์ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ